มาแล้วค่ะ แม่น้ำหนึ่งจัดไป รัฐบาลไทย งวดหนึ่งกันยายน สองห้าหกสาม ถ้าเจ้ามืออั่นให้ซื้อเลขชุดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับชุดนี้เป็นชุดรัฐบาลไทย โดยแม่น้ำหนึ่งแนะนำว่าหากซื้อเลขชุดฟัน ชุดเลขสองตัว และชุดสามตัวไม่ได้ แนะนำให้ซื้อชุดเลขธูปกันไว้ เพราะที่ผ่านมาชุดเลขธูปก็เข้ากันมาหลายงวดแล้วนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมแนวทางเลขธูปรัฐบาลไทยงวดที่หนึ่งกันยายน สองห้าหกสาม กันเลยค่ะ
อ่ะดูเลขทูปค่ะ เจ็ด แล้วก็เจ็ดตรงกลางไม่รู้อะไรตีเป็นศูนย์แล้วกัน เลขทูปตีเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดหรือเจ็ดสองก็ได้หมด ได้เจ็ดศูนย์เจ็ดสองได้นะคะเจ็ดเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดลูกค้าเนี่ยเลขทูปลูกค้าดูนะมันขึ้นเจ็ดเจ็ด ตรงกลางไม่มีตัวเลขก็ตีเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เพราะฉะนั้นมันจะก็จะตรงกับรัฐบาลไทยที่หนูให้ จะตรงกับรัฐบาลไทยที่หนูให้เลย เลขทูปมันเป็นเจ็ด หนึ่งไม่รู้ว่าลูกค้ามองเป็นอะไรนะแต่หนึ่งไม่มองตรงกลางไม่ออกอะแต่มันไม่ขึ้นอะไม่ขึ้นตรงกลางหนึ่งเลยคิดว่าตาไข่น่าจะให้เป็นเจ็ดศูนย์หรือเจ็ดสอง หรือเจ็ดเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าว่าเจ็ดแปดเจ็ด จริงเหรอมาเจ็ดแปดเจ็ดหามไปเลยเจ็ดแปดเจ็ด ออกเลยเจ็ดแปดเจ็ดสามตัวตรงๆโหโหลูกค้าเอ๋ยสองหมื่นกว่าคน ใครได้ไปแล้วแล้วบอกว่าไม่ได้ซื้อนะคะหนึ่งจะตีดากนะคะสองหมื่นกว่าคนดูอยู่อ่ะ ต้องซื้อนะคะเห็นแล้วต้องซื้อนะคะเห็นแล้วไม่ซื้อนี่คือไม่มีดวงนะคะ เห็นแล้วไม่ซื้อนี่คือต้องตีตัวเองก่อนเลยค่ะอันดับแรกซื้อมากซื้อน้อยก็ควรจะซื้อเอาไว้ค่ะ ซื้อมากซื้อน้อยซื้อไว้เถอะแม่ซื้อติดเอาไว้ลอตเตอรี่ใบสองใบซื้อติดเอาไว้พอได้ลุ้น พอได้ลุ้นไม่ชอบเล่นก็ลองเล่นดูค่ะ หนึ่งขอบารมีปีเสียบารมีตาไข่บารมีทวดเที่ยงนะคะขอให้ทุกท่านที่ดูไลฟ์สดหนูอยู่ได้ถูกหวยกับหนูไม่ว่าจะเป็นฮานอยวันนี้หรือรัฐบาลงวดนี้นะคะขอให้ทุกท่านหมดหนี้หมดสินมีเงินมีทองไหลมาเทมาคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะได้เงินจากตรงนี้ไปลูกค้าก็เจียดเงินไปทำบุญเนาะทำบุญคนละบาทห้าบาทสิบบาทนะคะลูกค้าสะสมบุญให้กับตัวเองนะคะการที่เราทำบุญเยอะทำบุญมากทำให้เรามีบุญบารมีมากเวลาหยิบจับอะไรหรือหรือทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างนะคะแต่ก่อนจะทำบุญอย่าลืมทำกับพ่อกับแม่ก่อนนะคะ ถูกหวยนี่หือพาพ่อแม่พาพ่อกับแม่ไปกินหมูกระทะลูกค้าเอ้ยจวดถูกอีกสามงวดสี่งวดติด จริงๆ เลขทูปนี่ตีไปได้ก็เป็น ตีเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด